สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ รวมถึง เอฟ ซี ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะพา เอฟ ซี นะคะมาดูความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องกันต่อเลยเลยค่ะ คิวงานแน่นๆแบบนี้นะคะ น้องๆยังมีความน่ารักน่าเอ็นดูมาให้ชมกันเลยนะคะ และวัยนี้นะคะเป็นวัยที่กำลังน่ารักค่ะ น่ารักแล้วก็ขี้ดื้อเล็กน้อยนะคะ เป็นการหยอกล้อผู้จัดการของน้องกันเลยนะคะ มาดูการหยอกล้อนะคะ แอบถ่ายตอนผู้จัดการนอนหลับแบบนี้เลยค่ะ น่ารักกันจริงๆเลยค่ะ เราจะเห็นถึงความน่ารักและความเป็นกันเองของน้องๆ และผู้จัดการของน้องนะคะ น่ารักกันมากๆเลยละค่ะ แกล้งกันได้ตลอดเวลานะคะ และเมื่อมีคิวงานแน่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาแอบดูน้องไรอันกันบ้างค่ะว่าน้องไรอันเมื่อคิวงานแน่นๆแบบนี้น้องไรอันมีเวลาพักผ่อนหรือไม่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ น้องก็แอบนอนเหมือนกันนะคะ แอบนอนท่านอนก็ยังน่ารักเลยนะคะ นอนแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ เอาขาหนีบกับหมอนไว้นะคะ แล้วก็นอนหลับงีบๆพักผ่อนนะคะ ช่วงรอคิวกันเลยนะคะช่างน่ารักน่าเอ็นดูเลยละค่ะวัยนี้นะคะ น่ารักกันจริงๆเลยละค่ะทำงานกันกันด้วยความตั้งใจกันมากๆเลยละค่ะ และพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อย่าพลาดนะคะ วันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะคะรอติดตามผลงานของน้องกันเลยละค่ะ ในคุณพระช่วยนะคะ เริ่มสำแดงเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม วันอาทิตย์นี้นะคะ เวลา สิบโมงตรงค่ะ เฝ้าหน้าจอรอส่งกำลังใจให้น้องกันได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องกันยาวๆเลยค่ะ มาดูความสามารถของน้องหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ มากความสามารถจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ